สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ สาม เกมที่ สอง ประจำเช้าวันพุธที่ แปด กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่กลุ่ม A เกาหลีใต้ก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเลบานอนไป หนึ่งศูนย์ ซีเรียเสมอ ยู เอ อี หนึ่งหนึ่ง อิรักแพ้ให้กับทางอิหร่านไป ศูนย์สาม ไปที่กลุ่ม B เวียดนามเปิดบ้านแพ้กับออสเตรเลีย ศูนย์หนึ่ง จีนก็แพ้ให้กับญี่ปุ่น ศูนย์หนึ่ง ส่วนโอมานก็แพ้ให้กับซาอุดิอาระเบียไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เช่นกัน นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้หลังจากผ่านไป สอง เกม เริ่มกันที่กลุ่ม A อันดับหนึ่ง เป็นอิหร่านครับเก็บไป หก คะแนนเต็ม อันดับสอง เกาหลีใต้มี สี่ คะแนน อันดับสาม ยู เอ อี มี สอง แล้วก็ สาม ทีมสุดท้ายครับ ซีเรีย เลบานอน อิรัก มีทีมละ หนึ่ง คะแนน มาที่กลุ่ม B นะฮะ อันดับหนึ่งและก็สอง ตอนนี้ก็เป็นออสเตรเลียกับซาอุดิอาระเบียที่เก็บไป หก คะแนนเต็ม อันดับสามแล้วก็สี่ เป็นญี่ปุ่นกับโอมานครับมีทีมละ สาม คะแนน ส่วนสองอันดับสุดท้ายแพ้รั่วนะฮะ ก็เป็นเวียดนามกับจีนครับมีทีมละ ศูนย์ คะแนน เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดถัดไปเป็นเกมที่สามครับ เตะประมาณวันที่ เจ็ด ตุลาคมนะฮะ ก็จะมีอิรักครับเปิดบ้านเจอกับเลบานอน เกาหลีใต้พบซีเรีย ยู เอ อี จะเจอกับอิหร่าน ออสเตรเลียเล่นในบ้านเจอกับโอมาน จีนจะพบกับเวียดนาม แล้วก็ซาอุดิอาระเบียเปิดบ้านเจอญี่ปุ่น